ท่านใดที่รักสุขภาพโปรดฟังด่วน เราจะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาตัวใหม่ของยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่ งานนี้นะคะ ได้พรีเซนเตอร์คนใหม่อย่างหมากปริญ และเต้ยจรินพร บรรยากาศในกองถ่ายโฆษณาจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากปากของทั้งสองคนเลยดีกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์โฆษณาค่ะ ในฐานะที่เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันค่ะ ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าได้ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวของฟิตเน่ค่ะ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
ครับผมสำหรับผมก็ดีใจครับผม ดีใจที่ได้รับเกียรติให้เป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชายคนแรกของฟิตเน่ครับผม
ก็ฝากผลงานโฆษณาตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็อยากฝากให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี
แล้วก็หมั่นออกกำลังกายทุกวันยิ่งดีครับ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองทุกคืนก่อนนอนนะครับ
ต้องขอบอกว่าเลิศที่สุดกับการบุกติดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำเลยทีเดียว แหมนับว่าเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยที่รักสุขภาพจริง ๆ นะคะ